สวัสดีค่ะ อยู่กับเราช่อง Cazta Diary นะคะ คลิปนี้เราจะมาสอนวิธีการม้วนผมลอนง่ายๆด้วยตัวเองค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ กิ๊บหนีบผมขนาดใหญ่ 1 ตัวนะคะ หนังยางรัดผมค่ะ และสำหรับใครที่มีผมหน้าม้านะคะ ก็อาจจะต้องใช้ตัวนี้ด้วยนะคะ และที่สำคัญเลยก็คือที่หนีบผมค่ะ วันนี้เราใช้ของ lesasha นะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ ก็สำหรับเราเป็นคนที่ผมค่อนข้างที่จะแข็งนะคะ แล้วก็หนามากๆเลย แต่ว่าวันนี้ลอนที่อยากจะได้เนี่ย ไม่อยากได้แบบเป็นลอนเยอะๆเกินไปนะคะ ก็เลยจะแบ่งผมแค่2ชั้น ตอนแรกเราก็จะมาแบ่งผมข้างหน้าออกมาก่อนนะคะ แล้วก็เอาม้วนเก็บเข้าไปในโร นะคะ โอเค เก็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาแบ่งชั้นผมกันค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราไม่อยากได้ลอนที่หนามากนะคะ ก็จะแบ่งแค่2ชั้นนะคะ ค่ะ เรียบร้อย แล้วก็ เรามาแบ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือ แบ่งออกเป็น2ข้างค่ะ ใช้หนังยางรัดผมนะคะ มัดอีกข้างหนึ่งเอาไว้ โอเค ทีนี้เราจะเริ่มทำข้างนี้ก่อนนะคะ เอาผม ออกมานะคะ แล้วก็แยกทีละช่อนะคะ จะบอกก่อนว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้ช่อที่ใหญ่มากไปนะคะ ความร้อนจะไม่ทั่วถึงอาจจะทำให้ลอนคลายได้เร็วนะคะ เราชอบลอนแบบ ม้วนออกใช่ไหมคะ ก็จะตั้งที่หนีบผมขึ้นไปแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นก็ค่อยๆหมุนนะคะ หมุนไปแบบนี้ ไม่ต้องแช่นานนะคะ เดี๋ยวผมจะโดนความร้อนแล้วจะเสียจัดมาก ก็แค่หมุนแล้วก็บิดข้อมือ แบบนี้ค่ะ นี่ได้มาแล้วนะคะ ก็ค่อยๆทำช่อต่อไป แต่ว่า เราก็จะปัดผมที่เราม้วนแล้วเนี่ยไปด้านหลังนะคะ โอเค ค่อยๆแบ่งช่อออกมาแบบนี้นะ ไม่ต้องหนามาก แล้วก็บิดข้อมือแบบนี้ค่ะ จับตั้งเอียงนิดนึง แล้วก็หมุน นี่ค่ะ ตอนนี้อาจจะยังเป็นโรที่แบบ ดูแบบว่าทื่อๆนะคะ เรายังไม่ได้สางนะ ก็ค่อยๆทำไปนะคะโอเค นี่เรียบร้อยนะคะ ก็ได้ข้างนี้มาครบแล้วนะคะ รีเช็คดูว่าไม่มีผมที่เป็นผมตรงอยู่ในนี้นะคะ ค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาทำผมอีกด้านหนึ่งนะคะ เอาผมจากด้านที่เราทำเรียบร้อยแล้วเนี่ยมาไว้ด้านหน้าแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็มาทำด้านนี้ เราก็เริ่มจากข้างหลังก่อนนะคะ แบ่งเหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าพอเราย้ายมาอีกด้านหนึ่งใช่ไหมคะ ก็จะใช้ที่หนีบผมตั้งขึ้นไปแบบนี้นะคะ เพื่อให้เป็นโรม้วนออก หมุนออกไปแบบนี้นะคะ หมุนข้อมือแบบนี้ โอเค ได้แล้วก็ปัดไปด้านหลังนี้นะคะ หักข้อมือหมุนไปด้วยนะคะ เอียงที่หนีบผม นิดนึง โอเค ผมข้างนี้เป็นข้างที่เราแสกข้างนะคะ ก็อาจจะหนานิดนึง เราก็เลยต้องทำหลายๆช่อนิดนึงค่ะ พยายามเอาที่หนีบผมเนี่ยออกห่างคอและใบหน้านิดนึงนะคะ เราเคยโดนตรงคอแล้วร้อนมาก พองเลยอะ ค่อยๆทำไปอีกนิดนึงจะเสร็จแล้ว โอเค เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เราก็ได้ลอนผมชั้นแรกแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ ปล่อยผมออกมาแบบนี้นะคะ คือพยายามเบี่ยงให้มันมาฝั่งเดียวกันนะคะ จากนั้นเราก็ปล่อยผมได้เลย ค่ะ แบ่งผม เอาให้เป็นสองฝั่งเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะใช้หนังยางมัดข้างที่เราเอาผมลอนเนี่ยมาไว้ฝั่งเดียวกันนะคะ โอเค ก็เริ่มม้วนได้เลยค่ะ แบ่งช่อเหมือนเดิมนะคะ ไม่ต้องใหญ่มากเพราะว่าอันนี้เป็นชั้นบนๆแล้ว ถ้าเกิดว่าเราต้องการ ผมที่ม้วนออกนะคะ เราก็ พยายามหมุน ออกไปแบบนี้ ค่ะ ก็จะได้ลงที่ม้วนออก แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราอยากได้ม้วนเข้าใช่ไหมคะ เราก็อาจจะทำสลับกันก็ได้นะด้านบน ทำอย่างนี้นะคะ ตั้งข้อมือขึ้นค่ะ แล้วก็ ค่อยๆหมุนลงมาแบบนี้ นี่เราก็จะได้เป็นแบบม้วนเข้านะคะ สำหรับด้านบนนี่เราว่าสลับกันก็ได้นะ ก็จะดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะคะ นี่นะคะ ม้วนออกก็บิดข้อมือแบบนี้นะคะ แล้วก็จับที่หนีบผมตั้ง แล้วก็ค่อยๆหมุน ไม่หนีบผมแช่ไว้นะคะ ก็ค่อยๆดึงแล้วก็หมุนออกไปแบบนี้ นี่ ได้แล้ว เดี๋ยวนิดนึง แบบนี้นะคะ โอเค แต่ว่าด้านช่อข้างหน้าเนี่ยค่ะ เราจะเป็นคนชอบแบบว่าให้มันม้วนเข้ามาแบบอยู่กรอบหน้าของเรานะคะ ก็แบ่งออกเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็หักข้อมือขึ้น จับที่หนีบผมตั้งขึ้นนะคะ แล้วก็ม้วนเข้าค่ะ ช่อหนึ่งนะคะ เสร็จแล้วข้างหนึ่งนะคะ เราก็จะเอาผมที่เราม้วนแล้วเนี่ยกลับมาไว้อีกข้างหนึ่งนะคะ ก็จะเหลือด้านนี้นะคะ ดึงหนังยางออกแล้วก็เริ่มม้วนกันเลย แบ่งผมออกเหมือนเดิมนะคะ ม้วนออก จับข้อมือตั้งขึ้นและเอาที่หนีบผมทิ่มลงแบบนี้นะคะ แล้วก็ค่อยๆหมุนแต่ว่าข้างเนี้ยเป็นข้างที่ผมเราจะน้อยกว่าใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่เราก็จะแบบม้วนออก เพราะว่าม้วนเข้าเนี่ยมันจะเป็นการเหมือนกับเก็บผมให้เข้าด้านใน อันนี้ในความรู้สึกของเรานะ เราก็เลยเลือกที่จะม้วนออกในด้านที่ผมเราค่อนข้างที่จะน้อย แบบนี้ค่ะ เรียบร้อยช่อสุดท้ายนะคะ ก็ทำแบบเดิม เรียบร้อย ทีนี้เราก็เอาผมกลับมาที่เดิมนะคะ แล้วก็มารีเช็คอีกครั้งหนึ่งว่าเรามีผมตรงที่เรายังไม่ได้ม้วนลอนอีกไหมนะคะ ตอนนี้มันก็ยังแบบดูทื่อๆนะ อย่างเงี้ย เราก็เห็นว่ามีผมตรงที่ยังไม่ได้ม้วนลอนอีก เราก็ม้วนเล็กๆ เก็บรายละเอียดนะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ค่ะ ทีนี้นะคะ เราก็จะเอาผมที่เราเก็บไว้ตั้งแต่ตอนแรกเนี่ย เอาออกมา ชึบ นี่ นะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้ ค่ะ แล้วพอเราดูแล้วเรารู้สึกว่าผมเราด้านบนเนี่ยมันแฟบไปนิดหนึ่งใช่ไหมคะ เราก็ยกผมขึ้นมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็ม้วนนิดนึงนะคะ ม้วนแต่ตรงโคนด้านบนก็ได้นะคะ นี่เขาก็จะพองตัวขึ้นมาแบบนี้นะคะ โอเค ข้างนี้ ขออีกนิดนึง เรียบร้อย แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ สำหรับข้างนี้นะคะ เราก็จะม้วน ยกขึ้นมานิดนึงนะคะ เราก็เก็บรายละเอียดทั้งสองข้างแล้วนะคะ เดี๋ยวขออีกนิดนึงนะ โอเค ข้างนี้ก็จะพองๆเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะรอให้ผมเนี่ยคลายความร้อนออกก่อนนะคะ แล้วค่อยสางค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ผมก็คลายความร้อนไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เราทิ้งไว้สักพักหนึ่ง หลังจากนั้นเราก็จะมาเริ่มสางกันนะคะ ก็ใช้มือค่อยๆสางแบบนี้นะคะ ให้ลอนเนี่ยค่อยๆแตกตัว นี่ขนาดเราแบ่งแค่2ชั้นนะ <laughs> เราเป็นคนผมหนามากก็เลย2ชั้นพอละ ไม่งั้นมันจะแบบฟูฟ่องเลย นี่ สางไว้แบบนี้นะคะ ก็ยกอีกข้างหนึ่งออกมา แบบนี้นะ ก็จะได้ลอนที่ ค่อนข้างจะแบบ หนาๆนิดนึงนะคะวันนี้ แต่ก็โอเค เดี๋ยวพอเขาคลายตัวอีกนิดนึงเนี่ย เขาก็จะแบบดูเป็นธรรมชาตินะคะ โอเค เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งถ้าเกิดว่าหลังจากที่เราเนี่ยคลายลอนด้วยมือแล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเดี๋ยวเขาจะค่อยๆคลี่ลอนออกก็น่าจะเป็นธรรมชาติกว่านี้นะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับการม้วนผมลอนง่ายๆในสไตล์ของเราเองแบบนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปมาถึงตอนจบค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย